นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมที่ 3 ในเรื่องการทอล์กโชว์ นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะคือคุณศักดิ์ชัยมาให้ ทอล์กโชว์ให้เราฟังว่าทำอย่างไรเราจะมีอาชีพทำอย่างไรเราถึงจะประสบผลสำเร็จในการดำรงชีวิตนะคะ ในส่วนของฐานที่ 1 ซึ่ง156 ตำบลนั้นมีของดีนะคะมีของดีนอกจาก800กว่าคนที่มาเยี่ยมชมก็จะมีนักศึกษา
ครับ
นะคะแล้วก็ประชาชนที่ต่างอำเภอต่างถิ่นอยากให้มาเยี่ยมชมกันนะคะว่าเรามีอะไรดีๆ ปีหนึ่งเราจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างที่อำเภอหนองหานของท่านผอ.นี่ กิจกรรมที่จะเอามาของแต่ละตำบลนี้ พอย้ำแย้มได้ไหมครับเป็นอะไรครับ
ได้ค่ะ เอาหนองหานก่อนนะคะ
ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์โอท็อป
ครับ
ซึ่งเราขึ้นชื่อนะคะ ท่านคงได้ยินรองเท้า
ครับ
โพนยอนะคะ
เห็นไหมครับ
อันนี้ติดแล้วนะคะ
รองเท้าครับ
ไปตรงไหนก็ช่างจะต้องมีรองเท้าตัวนี้เรา
ครับ ครับ
ไปจำหน่ายนะคะ
ครับ
จะมีวันนั้นก็จะมีการสาธิต
ครับ
นะคะแล้วก็จำหน่ายด้วยมีหลายรูปแบบนะคะทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะคะขณะนี้เราพัฒนาไปเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ได้รับคำชื่นชม
ครับ
จากทุกหน่วยงานจากประชาชนนะคะรวมแม้กระทั่งผู้บริหารเองเราก็ใช้บริการจากจุดนี้นะคะอันที่สองก็คือเรื่องของการทอผ้า เนื่องจากว่าหนองหานเนี่ยเรามีมรดกโลกคือบ้านเชียงเรามีตลาดนะคะ เราก็มีกลุ่มทอผ้านะคะ ผ้าฝ้าย นะคะลายนะคะผ้าหมี่ย้อมขาวนะคะลายไหบ้านเชียง
ครับ
อันนี้ถ้าบอกว่าลายไหบ้านเชียงจะมีไหไม่ต้องบอกเลยนะคะว่ามาจากตรงไหน นะคะก็คือมาจากบ้านเชียงเราคือมรดกโลก
ครับ
เราผลิตนะคะ เราไม่พอจำหน่าย นะคะเนื่องจากว่าอาชีพหลักเราคือเกษตรนะคะการเกษตรคือทำนาหลังจากเราเสร็จการฤดูทำนาแล้วเราถึงจะไปทำเรื่องของอาชีพเสริมนะคะซึ่งตอนนี้เรามีปัญหาในเรื่องของการตลาดคือเราไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะออกจำหน่ายในช่วงที่ทำไร่ทำนานะคะบางทีต้องอาศัยอ้อมๆข้างๆจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ส่งทอนะคะอย่างเช่นหนองบัวลำพูอย่างเช่นอำเภอสว่างแดนดินส่งแล้วก็ผลิตแล้วก็เอามาจำหน่ายที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเรายังต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่เพื่อจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะในส่วนของหนองหานนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ กลุ่มพวก ปั้นไห
ครับ
นะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ลายไหเขียนลายไหเราจะมีการสาธิตด้วย
ครับ
ในวันนั้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีอำเภอต่างๆอย่างเช่นอำเภอไชยวานก็จะมีพวกตะกร้าหวายลายสาวไชยวานนะคะ ทอผ้านะคะต่างๆก็จะมีอีกหลากหลายนะคะ ทั้งสาธิต เยี่ยมชม แม้กระทั่งสุดท้ายคือจำหน่ายออกไปก็จะเป็นรายได้เข้ามานะคะเรื่องของอำเภออื่นๆก็จะมีเยอะ 20 อำเภอเลยค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับไปฐานที่2ครับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านอย่างไรให้ได้เงินนะครับท่าน อาจารย์ขจร ราชูโสนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกศน.อำเภอบ้านผือจะได้เล่าฐานที่2ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบขอเรียนเชิญท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับในฐานที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน
ครับ
ภายใต้หัวข้อที่ว่าอ่านอย่างไรให้ได้เงิน นะครับอย่างท่านผอ.กศน.จังหวัดอุดรธานีท่านได้กล่าวนำในเบื้องต้นแล้วว่าการอ่านนั้นนะครับก็ ทำให้เรา สามารถที่จะ
ครับ
ไปศึกษาต่อนะครับเป็นข้อมูลในการศึกษาต่อแล้วก็ ในเชิงแนะแนวนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการประกอบอาชีพ นะครับท่านได้กล่าวนำในสองเรื่องแล้วนะครับ กิจกรรมในฐานที่สองมีทั้งหมด3กิจกรรม นะครับได้แก่กิจกรรมที่1ก็เป็น กิจกรรมการแต่งกลอนสักวา แต่งกลอนสักวานั้นเปิดโอเพ่นนะครับ ในระดับม.ปลาย ทั้งสำหรับนักศึกษากศน.และนักศึกษาในระบบโรงเรียนนะครับ กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั้นนะครับตอนนี้นโยบาย ใหญ่เลยนะครับของท่านผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีนะครับท่าน ให้ความสำคัญกับกระบวนการอ่านโดย ให้นักศึกษา เข้าร่วมโครงการอ่านทุกคืนบันทึกทุกวัน นะครับสำหรับในวันนั้นก็จะมี พิธีถวาย บันทึก100 วัน อ่านทุกคืนบันทึกทุกวัน ของชมรม นักอ่านบ้านหนังสือชุมชน คนอุดรธานีทั้งหมด840 คนนะครับ เพื่อเป็นราชสักการะ แม่ของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมายุ 84 พรรษา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายชยาวุฒิจันทร เป็นประธาน หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะบรรยายพิเศษ ในหัวข้อเทิดไท้องค์ราชัน สถาบันพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทย ครับ ในกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั้นนอกจากจะมี กระบวนการมีชมรมอ่านทุกคืนบันทึกทุกวันแล้วนะครับ ทางห้องสมุดประชาชน ของแต่ละอำเภอนะครับรวม 20 แห่ง ยังให้บริการในเรื่องของ การ อ่านนะครับการยืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ก็น่าจะให้ความสำคัญกับหนังสือสารานุกรม นะครับซึ่งได้ จัดหา บริการ ทุกๆห้องสมุดประชาชนของแต่ละอำเภอนะครับมีทุกแห่ง ต่อไปครับในเรื่องของการอ่าน ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเป็นการ อ่านที่ ทันสมัยนะครับภาษาปัจจุบันเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งคณะครูบุคลากรทางการศึกษาของทางสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีก็ได้เข้ารับและก็ผ่านการอบรม นะครับนำไปขยายผลให้กับนักศึกษาของกศน.ทั้งจังหวัดอุดรธานีใน 20 อำเภอ นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมบ้านหลังเรียน บ้านหลังเรียนนั้น เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อ สนับสนุน นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ ขอไปครับ โดยทางสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีได้จัดรถโมบายเคลื่อนที่ไปไว้ ที่ข้างๆหนองประจักษ์นะครับไปจอดประจำเลยนะครับตั้งแต่วัน อังคารจนถึงวันศุกร์ เริ่มจาก บริการเริ่มจากเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 20 นาฬิกานะครับมีเจ้าหน้าที่ ของทางสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีคอยให้บริการ กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมที่3ครับเป็นกิจกรรมโครงงานสิ่งประดิษฐ์สำหรับนักศึกษา กศน.นะครับในวันนั้นจะมีทั้งหมด 156 โครงงาน นะครับ เพราะนโยบายท่านผอ.จังหวัดท่านให้นโยบายว่าตำบลละ1โครงงานครับผม
ครับ เราจะไป ฐานที่3ครับ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวพึ่งตนเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จิดาภาเปตามานังท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.อำเภอบ้านดุงได้เล่าถึงฐานที่3ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ กิจกรรมที่3นะคะคือกิจกรรมครอบครัวพอเพียง ครอบครัวพึ่งตนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คือทางกศนเรานะคะได้นำกิจกรรม เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงไปดำเนินกิจกรรมที่ตำบลแห่งแต่ละแห่งโดยให้ครูกศนตำบลนำไปจัดกิจกรรมกับประชาชนทั่วไปและนักเรียนนักศึกษากศนนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะก็เราจะนำกิจกรรมที่นั้นๆนะคะมาประกวดนะคะ โดยในฐานที่3นะคะเรามีทั้งหมดอยู่10กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการกำจัดขยะนะคะ การกำจัดขยะของเราเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการแบ่งแยกขยะนะคะ ส่วนกิจกรรมที่จะเอานำมาประกวดน่าจะเป็นของเรื่อง การนำขยะที่ รีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะคะ โดยส่วนกิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมเกษตรครัวเรือน กิจกรรมนี้นะคะเป็นการเน้นในเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ เรื่องสุขภาพด้วยนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้ประเทศ ประชาชนเราทั่วไปเนี่ยกำลังหันมาบริโภคนะคะอาหารคลีนนะคะโดยเฉพาะผักนะคะดังนั้นเรื่องการปลูกผักนะคะเพื่อให้เรานำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของผักสะอาดปลอดสารพิษมาใช้ในครัวเรือนนะคะส่วนเรื่องที่3นะคะคือเรื่องการปลูกป่าสร้างรายได้นะคะโดยเราเน้นในเรื่องของการปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่างนะคะ ในเรื่องของความพออยู่ ความพอกินและความพอใช้นะคะความพออยู่ก็คือเปิดการปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันและการจำหน่ายนะคะพอกินก็คือปลูกพืชทางการเกษตรนะคะเพื่อกินและพืชสมุนไพรเพื่อใช้ในการประโยชน์ในการบำรุงรักษาชีวิตของคนในครอบครัวแล้วก็ไปใช้ในเรื่องของยา9เม็ดด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการพอใช้นะคะคือปลูกไม้ใช้สอยโดยตรงเพื่อใช้ในการพลังงานเช่นมาทำฟืนทำไฟ ทำเตาอย่างเงี้ยสำหรับประชาชนในพื้นที่ที่ยังไม่มีเตาแก๊สหรืออะไรนะคะ ส่วนประโยชน์ที่ 4 ที่เราได้จากการปลูกป่า 3 อย่างก็คือเรื่องของการ สร้างระบบนิเวศที่ดีขึ้นนะคะถ้าเราปลูกป่าปลูกอะไรแล้วระบบนิเวศเราก็จะดีนะคะจะมีความหลากหลายในเรื่องของทางชีวภาพเพิ่มขึ้นนะคะในเรื่องของ อันนี้นะคะเราก็จะนำทั้งนิทรรศการนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆมาประกวดนะคะ ส่วนกิจกรรมที่4นะคะคือกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะซึ่งทางท่านผอ.ขจรได้เล่าให้เราฟังแล้วนะคะก็ไม่ขอขยายนะคะส่วนกิจกรรมที่5นะคะคือการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะของทางกศน.เราจะเน้นในเรื่องการ ประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะแล้วก็พลังงานน้ำแล้วก็นำเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆมาใช้ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นนะคะส่วนกิจกรรมที่ 6 คือการทำบัญชีครัวเรือนนะคะการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเป็นการที่เราจะวางแผนชีวิตของตัวเองให้พอกินพออยู่พอกินได้นะคะถ้าเรารู้ว่าเรารับเท่าไหร่เราจ่ายเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะหนี้สินก็อาจจะลดลงนะคะ สอบต่อไปนะคะคือกิจกรรมที่ 7 คือการอ่านทุกคืนบันทึกทุกวันที่ท่านผอ.ขจรได้พูดไปแล้วนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ 8 คือกิจกรรมประชารัฐซึ่งเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 7 นี่เองนะคะทางครูกศน.เราก็ลงพื้นที่นะคะเป็นครูคอนะคะในการชักชวนประชาชนออกมาลงประชามติมากมายค่ะก็ขอขอบคุณทั้งเครือข่ายทั้งหลายแหล่ที่ร่วมกันนะคะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการนำหลัก ค่านิยม 12 ประการมาใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนและนักเรียนกศน.เราค่ะ นะกิจกรรมที่5ที่9นะคะ <laughs> คือกิจกรรม ส่งเสริมและวัฒนธรรมชุมชนนะคะซึ่งท่านผอ.นิรินีได้พูดถึงในเรื่องการ อนุรักษ์เพลงพื้นบ้านนะคะและดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ประกวดร้องเพลงแล้วก็การประกวดแดนเซอร์นะคะที่จะเป็นกิจกรรมที่เราประกวดนะคะส่วนกิจกรรมที่10นะคะคือกิจกรรมสุขภาพพึ่งตนนะคะก็ประเทศคนเรานะคะถ้าความสมดุลในร่างกายเรานะคะร้อนเย็นผสมกันแล้วอยู่ในสมดุลเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะเรานำกิจกรรมยา9เม็ดนะคะมาใช้ ในการอบรมนักศึกษาเรานะคะนักศึกษาเราเดี๋ยวนี้ ได้อบรมครบแล้วนะคะแล้วก็จะนำกิจกรรมนี้มาแสดงแล้วก็มา ประกวดนะคะว่าคนทำจริงๆแล้วได้สุขภาพดีจริงหรือเปล่านะคะในวันที่ 22 23 นี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะอยากจะเชิญชวนนะคะให้ประชาชนนะคะมาร่วมดูกิจกรรมนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนต่างๆนำนักศึกษานะคะนักเรียนมาศึกษาดูงานและมาเยี่ยมชมเรานะคะกิจกรรมเราดีๆเยอะค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ฟังทางคณะท่านผอ.ทั้งสามท่านพูดแล้ว ไม่ไปไม่ได้งานนี้ นะครับ เพราะว่า เป็นงานที่สำคัญทีเดียวนะครับกิจกรรมต่างๆมาจาก แต่ละตำบล นะครับมาโชว์ เป็นของจังหวัดอุดรธานีของเราเลยนะเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่มาก1 ปีมีครั้งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ ท้ายสุดนี้ทางท่านอาจารย์นวลชวีมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชนคนอุดรธานีหรือคนใกล้เคียงนะคะจังหวัด อ้อมๆแถวบ้านเรานะคะ
ครับ
ได้มาเยี่ยมชมวันนี้นะคะวันที่ 22 23 นะคะที่เราจะจัดงานกัน ถือว่านะคะเป็นการเปิดโลกทัศน์ นะคะว่าเรียนอย่างไรเราถึงจะมีงานทำเมื่อมีงานก็จะมีเงินนะคะก็อยากจะเชิญชวนว่าเรามีของดี ไม่ใช่แต่จังหวัดอุดรธานีนะคะแถวอ้อมแอมแถวบ้านเราก็มีของดีได้มาดูแลกเปลี่ยนกันนะคะพบปะแลกเปลี่ยนกันแล้วท่านจะได้ความคิดได้ไอเดียใหม่ๆกลับไปพัฒนาและต่อยอดนะคะในเรื่องของอาชีพของตนเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านถ้าท่านพลาดนะคะปีนี้ปีหน้านะคะเราถึงจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราถึงจะเปิดบ้านตอนนั้นนะคะอาจจะมีของดีอีกในระดับหนึ่งอีกก็ได้นะคะเป็นการเปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ คิดอะไรไม่ออกนะคะในวัน